ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตรานุสาสกา
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คณะครู นักเรียน โรงเรียนบ้านนามึน ขอแสดงมุทิตาจิตแก่ครูผู้เกษียณอายุราชการ นายคณิต รูปดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนามึน
ผู้นำวิชามา
ภูมิหลัง นายคณิต รูปดี เกิดเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2496 เป็นบุตรของนายสน
ครูชี้นำทางใจ
นางจันรูปดี
ทำให้ ศิษย์มีวัน
ที่บ้านหนองหอย ตำบลวาริน อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี
ยังติด ตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้
ประวัติด้านการศึกษา
ใจสู้งานเต็ม
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 โรงเรียนบ้านหนองหอย อำเภอศรีเมืองใหม่ ปีพุทธศักราช 2503 ถึงปีพุทธศักราช 2506 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงมศ. 3 โรงเรียนมหาชนะวิทยา อำเภอเมืองอุบล ปีพุทธศักราช 2507 ถึงปีพุทธศักราช 2513 ระดับปกศ.สูง วิทยาลัยครูอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช 2525 ถึงปีพุทธศักราช 2527 ระดับป.บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช 2551 ถึงปีพุทธศักราช 2552
บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทาง
ด้านสถานะครอบครัว สมรสกับนางวันนีรูปดี
ส่งใจ
มีบุตรธิดาด้วยกัน3 คน
ครูยังสังคมจึงอยู่
1. นายอรรถวิทย์รูปดี ทำงานเป็นพนักงานบริษัทเดอเบรลสาขาอุบลราชธานี 2. นางกษมาพรชิงชนะ ทำงานรับราชการครู โรงเรียนบ้านห้วยแคน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 3. นายธนกิจรูปดี ทำงานเป็นนักวิชาการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอนาจรวย
ปากกาหัวใจ
ประวัติการรับราชการ วันที่ 4 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2519 รับราชการครู ณ โรงเรียนบ้านภูหล่น อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 30 กันยายน ปีพุทธศักราช 2521 รับราชการครู ณ โรงเรียนบ้านโนนม่วง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 1 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2522 ผู้ช่วยครูใหญ่โรงเรียนบ้านโนนม่วง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 1 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2523 ตำแหน่งครู 2 โรงเรียนบ้านหนองหอย อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 6 กันยายน ปีพุทธศักราช 2525 ตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านหนองหอย อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2533 ตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านดอนกลอย อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 1 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2534 ตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านแพง อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี และวันที่ 16 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2553 ในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนามึน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีจนถึงปัจจุบัน
ยังติด ตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้
เครื่องราชอิสริยาภรณ์ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2543 รับพระราชทาน ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย ทม. 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2545 รับพระราชทาน ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช.และวันที่ 5 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2555 รับพระราชทาน เหรียญจักรพรรดิมาลา
เส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้
รจภ. ความภาคภูมิใจในวิชาชีพ
สอนทุกอย่างจดจำ
ตลอดระยะเวลา 38 ปี ที่รับราชการกินเงินเดือนในฐานะข้าของแผ่นดิน ที่เดินทางมาถึงณวันนี้ ผมถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล และเป็นวาสนาของชีวิต ที่เดินผ่านเส้นทางขวากหนามต่างๆ ทั้งประสบการณ์ ปัญหาอุปสรรค ผ่านร้อนผ่านหนาวของวงการราชการมา 3 สังกัด คือองค์การบริหารส่วนจังหวัด สปช.และสพท.ด้วยความภาคภูมิใจ ด้วยความรัก ความศรัทธา ทุ่มเทเสียสละ ได้ตระหนักถึงหน้าที่ของตนตลอดเวลาทุกลมหายใจ เวลาที่ผ่านเลยไปได้ทำหน้าที่ให้คุ้มค่าสมกับเป็น ข้าของแผ่นดิน